เรื่องราวนี้ค่ะบอกเลยว่าโซเชียลเนี่ยรุมสาปกันเลยนะคะเพราะว่าสาวคนหนึ่งคุณผู้ชมเขาเนี่ยไปเต้นหน้านาคแต่ละท่าเนี่ยงามหน้าเลยค่ะแถมไม่พอปากแซบด้วยนะคะใครเตือนก็ไม่ฟังด้วยสวนกลับเขาอีกสุดท้ายโดนถล่มจนคลิปเนี่ยบินไปเลยค่ะเรียกได้ว่าตอนนี้นะคะโซเชียลเนี่ยรับไม่ได้อย่างแรงเลยค่ะเพราะว่ามีช่อง TikTok ของผู้ใช้รายหนึ่งเขาออกมาโพสต์คลิปที่ดูไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะคะสาวคนหนึ่งเนี่ยเขาไปเต้นหน้านาคด้วยท่าทางที่แบบยั่วยวนไม่เหมาะสมแถมคนในงานเนี่ยก็ไม่มีใครห้ามปรามเลยค่ะจนชาวเน็ตเขาก็เข้าไปเตือนนะคะแล้วก็เธอคนนี้ไม่สนใจตอบกลับด่ากลับทุกรายไม่มีคำว่าสลดเลยค่ะสุดท้ายทัวร์ก็ลงเละจนทนไม่ไหวแล้วช่องดังกล่าวเนี่ยก็ลบคลิปหนีไปแล้วนะคะต่อมาค่ะทาง Twitter Rescue นะคะเขาก็นำคลิปดังกล่าวเนี่ยกลับมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่งกับเหมือนคลิปงานบวชได้เลยค่ะที่มีนาคยืนอยู่แล้วก็มีสาวคนหนึ่งคุณผู้ชมค่ะเต้นหน้านาคในลักษณะที่แบบยั่วยวนอยู่ในวัดนะคะท่ามกลางสายตาคนทั้งงานเลยค่ะทางเพจเนี่ยมีการออกมาโพสต์ข้อความนะคะบอกว่าบางทีคนเราเนี่ยมันก็สักแต่ทำคอนเทนต์โดยที่ไม่ค่อยได้ใช้สมองสักเท่าไหร่ทัวร์ลงจนลบไปเรียบร้อยตามคาดนั่นแหละซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อมีคนเข้าไปถามว่าเอาแล้วพ่อแม่นาคหรือว่าเพื่อนเนี่ยไม่มีการห้ามปรามอะไรหรอสาวคนในคลิปค่ะเขามีการกลับมาตอบกลับนะคะแบบแซ่บๆเลยบอกว่าไม่ว่าใครเข้ามาตักเตือนอะไรก็แล้วแต่คือจะโดนตอบกลับแบบนี้รุนแรงเช่นเดียวกันทุกรายเลยค่ะทีนี้ค่ะในส่วนของ Twitter นะคะคนที่ได้ดูคลิปค่ะเขาก็เข้ามาตำหนิการกระทำของแบบคนดังกล่าวนะคะว่าแล้วทำไมทุกๆคนในคลิปเนี่ยถึงไม่มีการห้ามปรามเลยตัวนาคเองเนี่ยก็ทำไมถึงไม่ว่าอะไรเลยสาวก็เต้นยั่วอยู่แบบนั้นน่ะเพื่อนๆนาคล่ะคนที่อยู่ในงานล่ะไม่มีใครห้ามปรามอะไรใดๆเลยเหรอบ้างก็บอกว่านาคเนี่ยเอาจริงๆแล้วนะ จริงๆเขาถือศีล8แล้วห้ามถูกเนื้อต้องตัวฝ่ายตรงข้ามแล้วอ่ะมันไม่เหมาะสมทั้งสถานที่แล้วก็ตัวนาคเองที่รับศีล8อยู่แต่ดูผ่านๆเนี่ยกลับชอบแบบ energy ที่มันดูแบบ ความมั่นนี้ความที่แบบกล้านี้นะคะกล้าเล่นในงานบวชได้ยังไงแล้วไม่มีใครห้ามกันเลยญาติพ่อแม่เพื่อนเห็นเป็นเรื่องปกติเลยเหรองั้นก็ไม่ต้องบวชไหมคอมเมนต์คือเขาเข้าไปเตือนนางผู้ชมขาแต่นางปากแซบบอกว่าเนี่ยข้อนาคอ่ะไม่มีพ่ออะไรประมาณนี้นะคะเห็นตอบแต่ละคอมเมนต์คือเรียกได้ว่าเหมือนแยกแยะไม่ออกว่าอันไหนควรจะตอบหรืออันไหนไม่ควรอันไหนควรพูดอันไหนไม่ควรพูดอันไหนสมควรที่ไม่สมควรแต่หลายๆคนก็มองว่าก็สมควรแล้วแหละที่ทัวร์มันลงขนาดนี้กลุ้มใจมากๆเลยนี่หรือเปล่าที่เขาเรียกว่ามารผจญค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าสาวคนนี้บางทีอาจจะเป็นคอนเทนต์หรือจะเป็นเรื่องจริงอันนี้ไม่ทราบได้นะคะแต่รับรองว่าการที่คุณออกมาทำแบบนี้ไม่มีใครสนับสนุนแน่นอนค่ะ